เฟอร์นิเจอร์ไม้จริงจะใช้เป็นไม้ ASH กับไม้ OAK สองอย่างนี้มันต่างกันยังไง หรือถ้าเราเลือกได้เราเลือกอะไรดีคะพี่เอ็กซ์
ไม้ ASH กับไม้ OAK จริงๆแล้วเป็นไม้ที่นิยมมากเลยครับในช่วงนี้ก็คือไม้ ASH เองเนี่ยจริงๆก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้โอ๊กเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกันครับทั้งสองอย่างจริงๆแล้วความคงทนแข็งแรงพอๆกันครับแต่ว่าในตลาดเองที่คนเขาใช้กันส่วนใหญ่แล้วหลังๆนะครับก็คือจะมีการเอาไม้เนี่ยมาย้อมสีคือเราจะไม่ได้ใช้ไม้ที่ตัวสีของมันตามธรรมชาติครับพอเรามีการย้อมสีปุ๊บดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามักนิยมเอาไม้ ASH มาย้อมสีเพราะว่าไม้ ASH เองเนี่ยจะสีอ่อนกว่าไม้โอ๊คครับส่วนไม้โอ๊คเนี่ยจะสีเข้มมาอยู่แล้วก็คือจะสีออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยพอเราเอา2อย่างเนี่ยมาเลือกกันเนี่ยก็เลยต้องขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใช้ไม้สีอะไรถ้าสมมติเป็นไม้โทนสีเข้มจะใช้ไม้ ASH หรือโอ๊กก็ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าสมมติอยากได้ไม้โทนสีอ่อนแล้วก็ไปย้อมสีด้วยก็จริงๆก็จะแนะนำว่างั้นใช้เป็นไม้ ASH ดีกว่าดังนั้น2อย่างเนี่ย มันไม้เนื้อแข็งเหมือนกันแล้วก็แล้วแต่วิธีการใช้งานมากกว่าครับแล้วก็แล้วแต่สีที่อยากได้ครับ